มันบอกว่า คุณกำลังถ่ายทอดสด สวัสดีคนดูทั้งสองคนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูมุมกว้าง ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านอาหาร On the Rock ของโรงแรม Serendipity Resort ครับ นี่คือวิว บรรยากาศ ร้านอาหารที่เขาบอกว่าเป็นวิวที่สวยที่สุด บนเกาะหลีเป๊ะ แล้วก็ การเชื่อมต่ออาจจะแย่นิดนึงนะครับ ตอนนี้ เหมือนอินเทอร์เน็ตจะไม่ค่อยดี เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูเรือ โอเค ตอนนี้การเชื่อมต่อบอกว่าแย่ครับ อาจจะดูไม่ชัดนิดนึงนะครับ ตอนนี้ชัดไหมครับ ดูกันชัดหรือเปล่าครับ รู้สึกว่าอินเทอร์เน็ตจะบอกว่าการเชื่อมต่อแย่ มีคนว่ายน้ำอยู่ด้านล่างครับ เดี๋ยวขอเสียบไมค์นิดนึงนะครับ เสียงอาจจะชัดกว่า ยังบอกว่าการเชื่อมต่อแย่อยู่ เดี๋ยวขอปรับเป็นเลนส์มุมกว้างก่อน โอเคครับ ตอนนี้นั่งทานข้าวอยู่ การเชื่อมต่อกลับมาเป็นปกติแล้ว แล้วก็ ร้านอาหารเนี้ย เป็นร้านอาหารที่มีน้ำมะพร้าว อร่อยที่สุด เท่าที่ผมได้กินมาบนเกาะหลีเป๊ะเลยครับ ฝากขายหน่อยครับ หวานสดชื่นมากอ่ะ อร่อยที่สุดในเกาะหลีเป๊ะแล้ว ตอนนี้มีคนดูกี่คนแล้วเอ่ย
สิบเอ็ดค่ะ
คนดูสิบเอ็ดคน เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศตรงระเบียงเมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศตรงระเบียงนะฮะ ร้านอาหารตรงนี้อยู่ริมเขาครับ ผนังด้านนี้คือเป็นหน้าผา แล้วก็มี รากน่าจะเป็นต้นไทรนะครับ ที่ร้าน MIMP Tattoo ก็ใช้เครื่องเสียง Marshall เนี่ยแหละครับ การเชื่อมต่อแย่ เหมือนว่าพอเดินลงมาที่หาดแล้วการเชื่อมต่อจะไม่ดีอ่ะ งั้นเราจะกลับ เข้าไป ด้านในใหม่ดีกว่า เดี๋ยวเขาพาคนดูไปดูทางเข้าก่อนนะ การเชื่อมต่อยังแย่อยู่ ตอนนี้เห็นภาพชัดกันหรือเปล่าครับ อันนี้คือ มุมด้านล่าง อันนี้ป้ายโรงแรม Serendipity Resort ครับ ตอนนี้ยังมีคนดูอยู่ สิบสอง คนนะครับ เมื่อกี้การเชื่อมต่อแย่ ตอนนี้เห็นภาพชัดขึ้นหรือเปล่าครับ นี่ชื่อโรงแรมนะครับ ที่นี่จะใช้สายแบบนี้ เกือบทุกที่ครับ เอาไว้ล้างเท้า ชัดแล้วใช่ไหมครับ โอเค ปัญหาของการถ่ายทอดสดผ่าน YouTube ก็คืออินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดี เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ ผมใช้ เลนส์ของ Olloclip สวัสดีครับ นี่ครับ ตอนนี้ใช้เลนส์ของ Olloclip ชัดมาก ก็จะมีคนนอนอาบแดดกันอยู่ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิวที่โขดหินตรงนี้ครับ ยังไงก็ ไปดูด้วยกัน น้ำเพิ่งลงหินยังเปียกอยู่นะ ต้องเดินระวังนิดนึงเพราะว่าหินตรงนี้คมมาก เดี๋ยวผมจะสลับภาพกลับไปให้ดู อืม ตรงนั้นเป็นพ่อลูกกำลังว่ายน้ำอยู่ด้วยกันนะครับ ที่เนี่ยสามารถดำน้ำดูปะการัง บริเวณหน้าหาดได้เลย ที่เห็นเป็นดำๆอยู่ก็คือปะการังนะครับ ที่เห็นเป็นจุดดำๆเนี่ยครับ อันนี้คือปะการัง ตอนนี้การเชื่อมต่อแยกแล้ว ไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงชัดหรือเปล่านะครับ บอกว่าสถานะการเชื่อมต่อแย่ ภาพสั่นนิดนึงนะครับ เอาไว้เดี๋ยวคราวหน้าถ้าผมไลฟ์สดอีกเดี๋ยวผมจะใช้ ดี เจ ไอ Osmo Mobile ครับ ในการถ่าย จะได้ ภาพไม่สั่นแบบนี้ บริเวณนี้เป็นหาด ที่เอาไว้ชมพระอาทิตย์ขึ้นครับ หาดด้านนี้เขาเรียกว่าซันไลท์ น้ำใสมาก ใสแบบว่า เดี๋ยวผมจะลอง ชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินลงไปแล้วก็เอามือ จุ่มลงไปในน้ำเพื่อให้ดูความใสนะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าลื่นหรือเปล่า อ๋อไม่ลื่นครับ โอเค เนี่ยครับ ใสมาก มัลดีฟเมืองไทยจริงๆนะครับ แต่ว่าผมเองอ่ะ ก็ยังไม่เคยไปมัลดีฟนะครับ อยากจะลงไปให้ดูเหมือนกัน เนี่ยครับ ความใส น่าจะ น่าจะพอดูได้นะครับว่าใสแค่ไหน ตอนนี้หัวเข่าครับ ใสเหมือนน้ำที่อยู่ในสระว่ายน้ำอะครับ แล้วก็เห็นปลาที่ว่ายน้ำไปเลยอะเนี่ย ใสมาก ยังไงก็ผมต้องหาทางขึ้นก่อน ตอนนี้ เดี๋ยวขอกลับด้านเลนนิดนึง ช่วยกดไลค์ให้กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็ช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วย มีคนกำลังมองเมื่อกี้มองว่า ไอ้หนุ่มนี่มันลงน้ำไปทำไม <laughs> บ้าหรือเปล่า ใส่เสื้อมาเดินลงชายหาดแล้วก็ถือโทรศัพท์ เดี๋ยวผมหาทางขึ้นก่อน เดี๋ยวผมจะไปลงบริเวณ หน้าหาดตรงฝั่งด้านเนี้ย เมื่อกี้ผมมาจากด้านนี้ ตอนนี้ผมจะไปลงตรงนั้น ก็จะได้เห็นบรรยากาศวิวโรงแรม ตอนนี้สัญญาณกลับมาโอเคละ หินที่นี่ คมมากครับ เดี๋ยวผมให้ดู เป็นหินคมนะครับ เนี่ย เป็นเกล็ดแบบเงาเงาคมๆครับ อันตรายมาก เมื่อวานผมกระแทกไปแค่เบาๆอ่ะ เลือดไหลเลยอะ นะครับ ไม่รู้เห็นชัดกันหรือเปล่านะ หินคมมาก โอ้โห มุมนี้สวยมากครับ สวยมากๆ โอเค เดี๋ยวผมเดินกลับเข้าไปก่อนนะ ฮะ คงหาทางลงแล้วล่ะ โอเคครับ น้ำลึกใช้ได้ ตอนนี้เปียกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เห็นปลาด้วย คนกำลังมองมองไอ้หนุ่มนี่ ไอ้หนุ่มนี่มันมาจากไหนวะ มันเดินข้ามมาทำไมวะ โอเค ตอนนี้คนที่นี่ก็กำลังสงสัยว่า ผมเป็นพวกถ้ำมองหรือเปล่า ผมไม่ใช่พวกถ้ำมองนะครับ ผมมาแอบมองเฉยๆ ร้อนมาก เหนื่อยมาก โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเดินกลับเข้าไปในส่วนของร้านอาหาร ผมสั่งข้าวไว้ตอนนี้ยังไม่ได้กินเลยครับ แล้วก็ นี่เป็น กลับด้านด้านเลนก่อน ร้านอาหาร Serendipity Resort เริ่มเหนื่อยละ เริ่มเดินขึ้นไม่ไหวละ อันนี้ก็ได้ทดสอบการใช้ที่ฉีดน้ำจริงแล้ว นะครับ เอาไปล้างทราย นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาเที่ยวที่เกาะหลีเป๊ะเนี่ย ค่อนข้างจะวัยรุ่นไปถึงแก่ ในทางกลับกันถ้าเทียบเทียบกับตอนที่ผมไปเกาะพีพีอ่ะ คิดว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นวัยรุ่น แต่พอผมมาที่เกาะหลีเป๊ะเนี่ย คิดว่า คิดว่า ห้าสิบ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น วัยรุ่น คือเกือบครึ่งๆอ่ะที่เป็นวัยรุ่น แล้วก็คนแก่ก็อีกครึ่งหนึ่ง คนที่อายุประมาณว่าเลยวัยทำงานไปแล้วอะ แต่เป็นเกาะพีพีนี่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นี่จะ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ตอนนี้คนดู สิบสาม คน ผมกลับมาที่โรงแรม Serendipity Resort แล้วนะครับ ยังไงก็ช่วยติดตามผมใน MIMP Channel ด้วยนะครับ อ่า Subscribe ใน MIMP Channel YouTube แล้วก็ติดตามเพจท่องเที่ยวผม MIMP Journey เดี๋ยวผมจะตัดคลิปวิดีโอรีวิวการท่องเที่ยวเกาะหลีเป๊ะ มัลดีฟเมืองไทยครั้งแรกของผม ลงใน YouTube ก่อนแล้วก็จะไปลงอีกทีใน MIMP Journey ตรงนี้เป็นที่ทานข้าว ชั้นที่สอง แล้วก็มีมุมนั้นเป็นชั้นที่หนึ่ง แล้วก็นี่คือชั้นที่สามที่เขาบอกว่าวิวสวยที่สุดบนเกาะหลีเป๊ะ ฟังเขามาอีกทีหนึ่ง มีที่นั่งตรงนี้ด้วยวันนี้คนดูเยอะ เยอะกว่าเมื่อวานนะ สิบสี่ คนเยอะสุดแล้วสำหรับการไลฟ์สดผ่าน YouTube มีคำคมอะไรที่จะบอกกับคนดูมั้งไหม
ไม่มีค่ะคำคมอะไรคำคมวันนี้เหรอ
อืม
อย่าเดินเท้าเปล่า เหยียบหิน
คำคมก็คือบนเกาะเนี้ย อย่าเดินเท้าเปล่า เพราะจะทำให้เราเหยียบหิน แล้วก็
อย่าถอดรองเท้าลงทะเล
อย่าถอดเอ้ย
ไม่ใช่เลย
ลงทะเลต้อง ต้องถอดรองเท้านะ อ่า แล้วก็
อย่าถอดรองเท้าเหยียบหิน
มีเมื่อวานผมไปดำน้ำ แต่ผมไม่ได้ถ่ายทอดสดเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคลื่น จริงๆผมมันมีคลื่นทะเลนะ แต่ว่ามันไม่มีคลื่นโทรศัพท์ เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิด จริงๆผมก็อยากถ่ายทอดสดให้ดูเหมือนกัน เพราะว่าบรรยากาศดีมาก ผมเคยได้ยินคำพูด ผมเคยดูคลิปชาวต่างชาติที่ทำคลิปแบบเนี้ย เขาบอกว่าตอนเด็กๆแม่มักบอกว่าให้ซื้อข้าวของไว้ดีกว่าจ่ายเงินเพื่อการท่องเที่ยว เพราะว่าการท่องเที่ยวอ่ะเราจ่ายแล้ว มันอยู่กับเราแค่แป๊บเดียว ข้าวของจะอยู่กับเรานานกว่า แต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะ การจ่ายเงินเพื่อการท่องเที่ยวอ่ะ ความทรงจำอ่ะ มันจะอยู่กับเราไปนานแสนนาน ส่วนข้าวของอ่ะ เราจะมีความสุขแค่วันเดียววันแรกที่เราซื้อมา แต่ภาพเนี้ย ความทรงจำเนี้ย จะอยู่กับเราตลอดไป อ่ะ ซึ้งไหม จำเข้ามาอีกที
ซึ้งมากเลยพาไปเที่ยวบ่อยๆนะ
<laughs> ตังค์ไม่มีแล้ว พาไปบ่อยมากไม่ได้ วันหนึ่งหวังว่า เดี๋ยวต้องบอกกับคนดูอีกนิดนึง ลาคนดูไปหลายทีแล้วแต่บอกคนดูอีกนิดนึงว่า
อืม
หลายคนอาจจะสงสัยว่าที่ผมทำคลิป YouTube แล้วก็เพจ MIMP Journey เนี่ย ทำคลิปทั้งหมดเนี่ยเพื่ออะไร คือบางคนอาจจะรู้แต่บางคนอาจจะไม่รู้คือ เวลาที่เราได้ยอดวิวจาก YouTube เนี่ยเขาจะแบ่งเงินให้เรา ประมาณถ้าของไทยล้านวิวประมาณ สามสี่ พันบาท ก็คือ อันนั้นเป็นส่วนเล็กครับ คือผมคงไม่ได้วิวเยอะขนาดนั้นหรอก แต่ผมทำเพื่อแชร์ประสบการณ์การท่องเที่ยว แล้วก็ทำให้คนมีแรงบันดาลบันดาลใจที่อยากจะออกมาเที่ยว ซึ่งจริง ๆ ผมก็ได้แรงบันดาล
เพราะพวกเราชอบเที่ยว
ใช่ พวกเราชอบเที่ยว แล้วจริงๆอ่ะผมกับแฟนเนี่ยก็ได้แรงบันดาลใจในการท่องเที่ยวเนี่ยมาจากคนที่ทำคลิปใน YouTube อีกทีหนึ่งหรือคนที่ทำรีวิว เราก็เลยอยากจะแชร์ประสบการณ์นี้ออกไป อยากจะบอกว่าเพราะว่าตอนนี้สังคมมันมีคนออกมาเต้นไลฟ์สดโชว์นมเยอะเกินไปแล้ว เราเลยอยากจะเป็นคนธรรมดาที่มา มาให้คนดูได้เห็นบรรยากาศสวยๆพวกนี้ แล้วก็เราหวังว่าเมื่อเรามียอดวิวยอดไลค์คนติดตามเยอะๆ เราก็จะได้ส่วนลด หรือ <laughs> โรงแรมฟรี
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์อะไรประมาณนี้จริงๆเราอยากได้ส่วนลดตรงนั้น เพื่อที่เราจะได้ทำคลิปเที่ยวมากขึ้นเรื่อยๆ
ให้คนได้ดูกัน
ใช่ เพราะฉะนั้นต้องกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ผมเยอะๆนะครับ เพื่อที่ผมเนี่ยผมเนี่ยจะได้มี
ไปเถอะ
สปอนเซอร์
โอเค
จะได้เที่ยวเยอะๆ โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย